แม่นี่เคลื่อนไหวให้กำลังใจ แมทป่วยเป็นโรคน่าสงสารหลังเลิกสงกรานต์กลายเป็นเด่นของวงการบันเทิงเมื่อนางเอกสาวหน้าเหวี่ยงอย่างแมทภีรนีย์ได้ออกมาประกาศ ปิดฉากรักสงกรานต์เตชะณรงค์ทายาทโบนันซ่าตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเพราะปัญหาสะสม หลังถูกชะจับตามองค์ความสัมพันธ์มาพักใหญ่ ซึ่งหลังเลิกราแม่นี่ก็เคลื่อนไหวโพสต์ให้กำลังใจลูกสาว แมทภีรนีย์ทันที ต่อมาเต๋าทีวีพูได้ออกมาพูดถึงแมทภีรนีย์ในรายการ Big Bear Channel โดยบอกว่า อย่าซ้ำเติมเธอเลย อีกทั้งเธอนั้นยังป่วยเป็นโรคที่ต้องรักษา โดยกล่าวว่าสงสารน้องค่ะ บางคนก็ไปซ้ำเติมนะคะ อย่างพี่รู้รายละเอียดมาก็ไม่ซ้ำเติมนะคะ สงสารน้องการเลิกกันครั้งนี้ น้องแมทอาจจะไม่ได้ดูซึมเศร้าอะไรมากมาย ดูสนุกสนานแต่จริงๆน้องเขาก็มีความทุกข์ น้องเขาก็เป็นคนหนึ่งที่น่าสงสาร เขาก็เจ็บปวดไม่ใช่ว่าไม่เจ็บปวดเขาเสียใจผู้หญิงแรงๆ เวลามันเสียใจก็จะอยู่ภายในไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย เห็นว่าไม่สบายด้วยแมทอะไม่สบายด้วยนะคะ ป่วยเป็นโรคโรคหนึ่งที่น่าสงสารมากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง น้องป่วยน้องต้องรักษาโรคนี้ก่อนมันเป็นโรคที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะอยู่คนเดียวไม่ได้ มาให้กำลังใจเธอค่ะ เธอเป็นคนน่าสงสาร ล่าสุดทางด้าน แม่นี่ก็ได้ออกเคลื่อนไหวหลัง แมทภีรนีย์ เลิก สงกรานต์ ซ้ำยังป่วยโรคน่าสงสาร โดยแม่นี่ได้โพสต์คลิปลูกสาวที่กำลังยิ้มอย่างสดใสขณะเที่ยวที่ต่างประเทศ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย